ป่าที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักว่าอุดมสมบูรณ์มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเอมาซอน เป็นป่าที่ยังคงความบริสุทธิ์เต็มด้วยแหล่งทรัพยากร และสัตว์ป่าที่ยังคงความลึกลับน่าค้นหาอยู่เป็นอย่างมาก และวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับสัตว์ป่าที่อันตรายที่สุดแห่งป่าเอมาซอน หนึ่ง ตะขาบยักษ์เอมาซอน เป็นตะขาบชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ปกติเมื่อตัวโตเต็มที่จะมีตัวยาว สิบ นิ้ว หรือราว ยี่สิบหก เซนติเมตร แต่บางครั้งก็สามารถโตได้ยาวถึง สามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว ตะขาบยักษ์เอมาซอนขึ้นชื่อในเรื่องความดุร้าย เป็นสัตว์กินเนื้อที่สามารถกินทุกอย่าง ตะขาบยักษ์เอมาซอนมีเขี้ยวที่เรียงเป็นแนวโค้งอยู่รอบๆหัว ซึ่งพัฒนาให้สามารถปล่อยพิษเข้าไปในตัวเหยื่อได้ พิษของมันเป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ ทำให้เกิดแผลเหมือนถูกตัวต่อต่อย แผลจะปวดอย่างรุนแรง และตามด้วยอาการไข้สูง สอง งูอนาคอนดาเขียว เป็นงูขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน เจ้าสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่ น่าขนลุก งูยักษ์อนาคอนดามีความยาวเฉลี่ยแต่ละตัวอย่างต่ำถึง ห้า เมตร แต่บางตัวก็ยาวมากถึง สิบ เมตร งูอนาคอนดามีหัวขนาดใหญ่และลำคอหนา ตาและรูจมูกอยู่ที่ส่วนบนของหัว ทำให้สามารถหายใจและมองเห็นเหยื่อในขณะที่อยู่ใต้น้ำได้ ฆ่าเหยื่อโดยใช้ลำตัวบีบรัด เป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่ยังมีฟันและขากรรไกรที่แข็งแรงที่ใช้กัดเหยื่อ โดยจะคาบเหยื่อแล้วลากลงไปในน้ำเพื่อให้เหยื่อจมน้ำตาย ด้วยความที่มีน้ำหนักมาก ทำให้เมื่ออยู่บนบก งูอนาคอนดาจะเคลื่อนไหวได้ช้า แต่จะเคลื่อนไหวได้ดีและรวดเร็ว ผิดกับรูปร่างเมื่ออยู่ในน้ำ ในบางครั้งอาจจะลอยตัวนิ่งๆ อยู่บนผิวน้ำ ปล่อยให้กระแสน้ำพัดไป งูอนาคอนดาจะกินสัตว์จำพวกหนูขนาดใหญ่ อย่างเช่นคาปิบาร่า รวมถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างอื่น สาม จระเข้เคแมน เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมันจะอาศัยอยู่ในน้ำจืด แม่น้ำที่ค่อนข้างนิ่ง ทะเลสาบ พบได้ในทวีปอเมริกาใต้ และในป่าดิบชื้นเอมาซอน จระเข้เคแมน มีลำตัวสีดำเข้ม มีความยาวประมาณ ห้าถึงหก เมตร มันเป็นหนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในป่าเอมาซอน มันไม่ได้ลังเลที่จะกินสัตว์อื่นๆในเอมาซอน ไม่ว่าจะเป็นลิง ปลาปิรันย่า หมูป่า บางครั้งอาจกินสัตว์เลี้ยงและมนุษย์อีกด้วย ด้วยขากรรไกรที่มีประสิทธิภาพในการคว้าเหยื่อแล้วลากให้จมน้ำตายก่อนกลืนกิน และมันมักออกหากินในเวลากลางคืน สี่ ตัวกินมดขนาดยักษ์ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดที่ไม่มีฟัน จัดว่าเป็นสัตว์ถิ่นเดียวของอเมริกาใต้ และอเมริกากลาง สัตว์ขนาดยักษ์ตัวนี้จะกินเพียงมด ปลวก และตัวอ่อนของแมลงเป็นอาหาร สามารถกินมดแมลงได้ถึง สามหมื่น ตัวต่อวัน มีรูปร่างใหญ่ ส่วนหัวเรียวยาว ปากคล้ายท่อ มีสายตาและการได้ยินไม่ดี แต่มีสัมผัสรับกลิ่นที่ดีกว่ามนุษย์ถึง สี่สิบ เท่า จัดว่าเป็นสัตว์รักสันโดษ ไม่ชอบรวมตัวอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ เวลานอนจะม้วนตัวนอน ใช้หางปกคลุมร่างกาย และใช้เวลานอนประมาณ สิบห้า ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งในปัจจุบันตัวกินมดยักษ์ถูกจัดว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ห้า แมงมุมยักษ์ทารันทูล่า ที่มีสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมันมีพิษ แต่พิษของมันไม่ค่อยจะรุนแรงสักเท่าไหร่ ตัวของมันยาว เก้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม อาหารที่มันกินคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และแมลงต่างๆ เราสามารถพบเจ้าแมงมุมสายพันธุ์นี้ ได้ในพื้นที่ที่มีอากาศดิบชื้นในป่าเอมะซอน แมงมุมชนิดนี้จะออกหากินในช่วงเวลากลางคืน ส่วนประเภทที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน จะขุดดินเป็นรูลึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร ภายในรูมีใยฉาบอยู่โดยรอบ เพื่อป้องกันดินรอบๆพังทลายลงมา ซึ่งใยรอบๆปากรูนี้ จะไม่มีความเหนียวหรือเหมาะแก่การจับเหยื่อเลย แต่มีไว้เพื่อป้องกันการพังทลายของรูมากกว่า และช่วยป้องกันมิให้สัตว์หรือสิ่งใดๆมารบกวน
หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Iris ด้วยนะคะ